สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับปิ่นรถดีไม่ต้องวัดดวงนะคะ วันนี้ปิ่นก็อยู่กับ
อีฟค่ะ
วันนี้นะคะ เรามีรถกระบะพันแก่งมานำเสนอนะคะ เป็นรถรุ่นอะไรคะ
นี่เลยค่ะ เป็นเจ้าฟอร์ดนะคะ สองจุดสอง XLT Double Cab สีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ปีอะไรคะปิ่น
ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาพิเศษพิเศษเลยนะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกมาก ผ่อนเท่าไหร่คะ
ถูกมาก ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
โอเค ไปดูรอบคันกันเลยค่ะ
มาดูรอบคันกันนะคันนี้นะคะ กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสวยๆอย่างนี้เลยนะ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้นะคะ เราจัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะ ล้อแม็ก แม็กยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกเต็มๆ ใช้งานได้สบายเลยนะ คันนี้ตัวถังเขานะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ มือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะ เรามาดูกันที่ ด้านหลัง นี่มาดูกัน liner นะคะ liner เดิมๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยมากเลยนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ รถใช้ดีใช้งานดีมากนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อมาดูกันที่ภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาดูกันค่ะ เบาะหนังใหม่ๆ ตึงๆ ตึงเปี้ยอย่างนี้เลยนะ มาดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันจ้า ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ สวยมาก ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะคะ มีมัลติฟังก์ชัน มี cruise control ให้นะคะ เผื่อ ออกเดินทางไกลนะคะ
ดูภายในเสร็จแล้วมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะสวยๆใหม่ๆเอี่ยมแบบนี้เลยค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ตัวนี้ยังมีรอยสติกเกอร์เหรียญบาทนะจากโรงงานนะคะ รับประกันเนาะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะน็อตไม่ได้ถอดไม่ได้แกะนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วดูแลให้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันแล้วเช่นกันนะคะ คือได้ไปคุ้มสุดๆชมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
โปรโมชั่นของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณอีฟ
โปรโมชั่นนะคะ มีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ
ฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะ สองปีถึงสองปีหรือ สองหมื่น โลเลยนะคะ
ใช่
อยากเข้ามาดูรถมาดูได้ที่ร้านเราอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะคะ ระหว่างอ่อนนุช หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง กับ หกสิบเจ็ดทับสอง นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ฝากเบอร์ติดต่อค่ะ
เบอร์ติดต่ออีฟนะคะ อยู่ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ
ค่ะปิ่นนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือจะทักมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เค เอส Speed นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ
ฝากกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ